สวัสดีครับนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับผมสมาชิกชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกท่าน วันนี้นะครับเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับกับการรีวิวสินค้า จากทางร้านนะครับผมคมออดิโอนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทาง นะครับฝากทุกท่านกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมกับช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นสินค้าของประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะครับก็ยังอยู่กับเรื่องราวของ Power Amp มือ2สภาพดีสภาพสวยอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับสุขุสุคนที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านเฮานะครับขอบคุณสมาชิกใหม่ขอบคุณสมาชิกเก่าที่กดติดตาม นะครับ สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับเป็นสินค้า Power Amp มือ2สภาพดีจากค่าย MTech Audio นะครับพี่น้องครับซึ่งถือว่านะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ผลิต นะครับและจำหน่าย Power Amp เครื่องเสียงกลางแจ้งที่ได้มาตรฐานนะครับ มื้อนี้แนะนำเป็น Power Amp Switching นะครับ Switching Class AB นะครับตัวนี้แรงมากๆเลย นะครับงานก็สวยพี่น้องครับบอดี้ต่างๆ นะครับก็ถือว่านะครับใช้ได้ นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์จริงๆไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยแน่กันแล้วกันเด้อนะครับเพราะว่ารุ่นนี้บ่ชัดเจนปานใดนะครับแต่สามารถขับ18นิ้วนะครับบ่ว่าสิเป็นโค้งปั๊ม หรือว่าสิเป็นโค้งรอนะครับผมได้แน่นอนนะครับผมช่องละ2ดอกแบบอิ่มๆแน่นอนนะครับจากการทดสอบทดลองเบื้องต้นนะครับ อัดเต็มด้วย อะไหล่เกรดงานดีคุณภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับคาปาหมื่นทั้งหมด4ตัวนะครับผมมาพร้อมกับ switching จ่ายไฟแบบใหญ่ๆนะครับเรื่องกระแสไฟนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะครับดีแน่นอนนะครับมาพร้อมกับพัดลมระบายอากาศนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ4ตัวนะครับฝั่งละ2ตัว นะครับ น้ำหนักนะครับประมาณ10กว่ากิโลได้ นะครับก็ถือว่าพ่อยกไปยกมาพี่น้องนะครับพ่อยกไปยกมาอยู่ นะครับสภาพโดยรวมนะครับเครื่องนี้บ่ว่าสิเป็นฝาหลังนะครับหรือว่าสิเป็น body นะครับโดยรวมให้ประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ นะครับเครื่องเงียบดีนะครับไม่มีจี้ไม่มี hum นะครับ volume นะครับไม่มีคอกแคกหรือว่าไม่มีควกคากนะครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับงาน ประกอบข้างในนะครับถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับ นะครับอะไหล่เกรดดีมาตรฐานนะครับผมบอร์ดลิ้นสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับอะไหล่เกรดมาตรฐานทั่วไปตาม Power Amp นะครับมาตรฐานโลกใส่เลยพี่น้องเบ้ยมาตรฐานโลก <laughs> นะครับสวยงามอีหลีครับพี่น้องครับแท่นนี้นะครับ กับราคาที่สุดแสนจะประหยัดนะครับพี่น้องสามารถเอื้อมถึงได้ นะครับใช้แล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับตัวไหนขับได้ ก็สิบอกพี่น้องว่าขับได้นะครับเรื่อง18ข้างละ2นี่สบายสบายแน่นอนพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็น18นิ้วโค้งล้อโค้งปั๊ม นะครับหรือว่าพี่น้องอยากสินำไปขับกลางแหลมได้ถึงข้างละ3ดอกถึง4ดอกแบบสบายๆนะครับบอดี้โดยรวมถือว่าสวยงามนะครับ ส่วนเรื่องกำลังขับกำลังวัดจริงๆนั่นต้องขออภัยพี่น้องหลายๆครับ นะครับ ก็บ่แน่บ่นอนเรื่องกำลังวัดเพราะเป็น power amp ประกอบนะครับแต่งานเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดนะครับการวางสายไฟระบบระเบียบต่างๆนะครับผมแผ่นปิ้นต่างๆนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับ แผงจ่ายไฟแบบ switching นะครับสวยๆนะครับพี่น้องครับ มาตรฐานพี่น้องครับถือว่ามาตรฐานอีกแบรนด์หนึ่งเลยสำหรับ MTech นะครับผู้ใดได้ใส่แล้ว นะครับก็คงสี หู้ถึงนะครับคุณภาพกันดีนะครับพี่น้องครับเนี่ยกล้องข่อยคือมาโฟกัสมาทีนี้ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับสวยมากนะครับผม ที่อาทั้งหมดขังละ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8คู่9คู่พี่น้องครับโอ้นะครับผมอัดแน่นมากโดยคุณภาพอีหลีครับพี่น้องครับ มาชมทางด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงไฟแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับบ่ท่านได้ขัดได้พี่น้องนะครับได้มากก็มารีวิวเลยนะครับมีโหมดสเตอริโอแล้วก็โมโนมาให้นะครับนี่ครับเป็นปุ่มกดแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของแจ็คสายสัญญาณนะครับเหมือนเดิมเส้นเคยนะครับเหมือน Power Amp มาตรฐานทั่วไป นะครับบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของแจ็ค XLR นะครับตัวนี้ ก็ให้มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็แจ็ค phone นะครับมีมาให้พี่น้องนะครับมักอันใดนะครับพี่น้องมีสายแจ็คแบบใดนะครับถนัดอันใดเสียบอันนั้นนะครับใช้ได้ทั้ง2รูเด้อนะครับ ส่วนเรื่องของแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้มีมาให้ใน2รูปแบบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ็ค Speakon นะครับแจ็ค Speakon พี่น้องครับมีให้คือกันหรือว่าพี่น้องมักแบบสมัยเก่านะครับพี่น้องครับแต่แน่นดีแน่นอนนะครับไม่มีหลวมนะครับแจ็คดำแดงนะครับมีมาให้นะครับสวยงามอีหลีครับพี่น้องครับแท่นนี้ นะครับถือว่าเป็นแอมประกอบอีกแท่นหนึ่งที่มาตรฐานพอสมควร นะครับงานเกรดอะไรคุณภาพ นะครับของดีอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้เอาไว้ใส่ไว้สอยกันนะครับในราคาที่พี่น้องเอื้อมถึงแน่นอนนะครับราคานี้ กับสเปคนี้นะครับกับคุณภาพแบบนี้นะครับผมรับรองว่าพี่น้องคุ้มค่าแน่นอนครับ ราคานี้ผมขายใน เครื่องละ 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาทร่วมส่งสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะครับราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่วนพี่น้องที่บ่สะดวกในการโอน นะครับ มีค่า COD ประมาณ300บาทนะครับกสิบวกเพิ่มจาก600เอ้ยกสิบวกเพิ่มจาก 6,900 บาทนะครับน่าสิเป็น 7,000 กว่า 7,000 หน่อยๆพี่น้องครับ นะครับ แต่มันก็ให้พี่น้องเฮาได้สำบายอกสำบายใจนะครับอีกในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเงินทองส่วนสิหาได้มาได้ นะครับมันก็ ยุคนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ลำบากพอสมควรนะครับก็เห็นใจพี่เห็นใจน้องนะครับสร้างความ เชื่อมั่นเชื่อใจให้พี่ให้น้องเฮา นะครับในอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือการเก็บเงินปลายทาง นะครับได้รับสินค้าก่อนค่อยจ่ายตังค์นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับโอ้นะครับสวยงามนะครับแน่นเอียดนะครับพี่น้องครับแน่นเอียดโดยงานคุณภาพนะครับเดี๋ยวผมสิมาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมขับเบสนะครับหูหนึ่ง2ดอกนะครับ18นิ้วนะครับสูตร BV ดอกโครงหล่อนะครับนี่ยี่ห้อนี้เลยนะครับAudio D-Voice นะครับ800วัตต์นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นเสียงกลางแหลมนะครับผม12นิ้วนะครับ2ตู้นะครับทั้งหมด4ดอกด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้นะครับผมแน่นดีขนาดพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องได้เอาไว้ใส่นะครับราคานี้นะครับกับสเปคขับ18นิ้วนะครับหูละ2ดอกแบบอิ่มๆนะครับผมโดนๆมาเทื่อนึงนะครับแล้วก็เทิงยุคนี้ก็บ่จะขายของแพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับพอให้พี่น้องเฮาผู้ที่ เพิ่นมักนะครับผมได้สามารถ มีกำลังเงินที่จะซื้อได้นะครับ อ่ะเว้าหลายใหญ่ห่างเด้อเพิ่นสิปล่อยน้ำก้น <laughs> นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวทดสอบซาวนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตหาซาวแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ ขออนุญาตหาซาวแป๊บหนึ่งOC นะครับ OC เลย เปิดเครื่องเลยนะครับพี่น้องครับเปิดเครื่องเลยสวิตช์นะครับเปิดเลย ปั๊บ นะครับ พัดลมทั้งหมด4ตัวนะครับผมทำงานปกติดีหมุนปกตินะครับไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่ตายนะครับพี่น้องครับในเรื่องของไฟสัญญาณนะครับผมดีเรต่างๆนะครับตัดทำงานปกติดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเครื่องเงียบดีมากนะครับผมเครื่องเงียบดีนะครับบ่มีเสียงในขณะที่ ปิด volume หมดนะครับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกตู้ลำโพงนะครับแสดงว่า volume นี้นะครับใช้งานปกตินะครับทดสอบกันเลยนะครับ โอเคนะครับช่องนี้นะครับเป็น18นิ้วนะครับ2ดอกนะครับอีกช่องหนึ่งเป็น12นิ้ว4ดอกนะครับ ช่อง2นะครับปกติดีนะครับผมเดี๋ยวลองช่องนี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวลองช่อง A อีกนะครับ โอ้เบสแน่นดีขนาดครับพี่น้องครับนะครับเบสถือว่าแน่นดีกระชับดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอเคนะครับผมสรุปแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องหนึ่งหรือว่าสิเป็นช่องสองนะครับพี่น้องครับช่องสองพะนะ <laughs> นะครับ ปกติดีทั้งสองช่องนะครับพี่น้อง volume นะครับถือว่า90% up เลยนะครับบ่มีขอกแขกนะครับ volume ยังหนืดดีนะครับพี่น้องนะครับถามว่านะครับราคานี่พอใส่บ่ นะครับอันนี้ส่วนโตเนาะพี่น้องเนาะนะครับราคา 6,900 บาทนะครับพร้อมด้วยสเปคแบบนี้คุณภาพแบบนี้นะครับอะไหล่ต่างๆนะครับเกรดนะครับมาตรฐานแบบนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับผมถือว่าพอใส่ นะครับแต่สำหรับพี่น้องก็ลองตัดสินใจเบิ่งนะครับพี่น้องครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันเนาะนะครับมีหยังสามารถปรึกษากันได้นะครับโทรปรึกษากันนะครับถือว่าเฮาเป็นสื่อกลาง นะครับผมให้พี่ให้น้องเฮาได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่า add ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันพี่น้อง 063-056-4876 นะครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้กันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับพี่น้องเฮาผู้ที่ ยังบ่ทันได้มี power amp ไว้ใส่การใส่งาน นะครับอยากให้พี่น้องเฮาได้ของดีอยากให้พี่น้องเฮาซื้อ power amp ไปแล้วนะครับให้ใช้งานได้จริง นะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าบอกไปแล้วนะครับ18นิ้วข้างละ2ดอกขับได้แน่นอนนะครับเอาไปแล้วขับกับบ่ได้ข้างละดอกกับบ่ได้นะครับอันนี้นะครับมันเป็นการตั๋วเป็นการต้มพี่ต้มน้อง นะครับเอาไปแล้วขับบ่ได้พี่น้องครับผมยินดี นะครับรับคืน นะครับ คือมีความจริงใจต่อพี่ต่อน้องเฮา นะครับอยากให้พี่น้องเฮาได้ ของดีไว้ใช้นะครับบ่อยากให้ไปเสียเงินหลายเที่ยนะครับบ่อยากให้ไปเสียถูกนะครับแล้วก็มันใช้บ่ได้พี่น้องครับเพิ่มเงินอีกจักหน่อยนึงเพิ่มเงินอีกจักนิดนึงนะครับก็ให้มันได้ของดีๆนะครับให้มันได้ power amp ที่เอาไปแล้วใช้งานได้จริงๆอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่เสียสละเวลานะครับผมมารับชมนะครับผมการรีวิวสินค้านะครับมือ2จากทางร้านคมออดิโอ นะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้แน่ก็แล้วกันพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องผู้ใดมีช่องใหญ่ๆนะครับ อยู่แล้วไว้ในอกในใจ ฝากช่องน้อยๆไว้อีกช่องหนึ่งก็แล้วกัน บู๊ย เว้าปานหมอลำ <laughs> นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งอยู่ทางขวามือคลิปพี่น้องครับ เพื่อพี่น้องเฮาสิได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก่อนผู้อื่นผู้ใดนะครับ สิได้นะครับ ทันโอกาสดีๆ เพื่อมีพาวเวอร์แอมป์ถูกๆนะครับ ดีๆ มาให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ได้เลือกใช้เลือกสอยกันนะครับผม คลิปนี้จากลากันไปพี่น้องครับ นะครับ คลิปหน้านะครับ พ้อๆกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวย้ำกันอีกเทื่อนึงนะครับ สเปคนี้นะครับ คุณภาพแบบนี้นะครับ 6,900 บาท สำหรับท่านใดที่พร้อมโอน ราคานี้รวมจัดส่งนะครับ ท่านใดที่นะครับไม่สะดวกโอนนะครับ ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จากลากันไปครับพี่น้องครับ มีความสุขสุผู้สุคน ร่ำรวยตลอดปีและก็ตลอดไป สำบายดีครับ สวัสดีครับ